สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ มีใครไหมครับ เจอปัญหาที่ว่านะครับ บ้านนะครับ เป็นที่เป็นผนังปูนฉาบแล้วมันไม่เรียบนะครับ เจอแสงสาดส่องเข้ามาโอ้โหเห็นเป็นคลื่นชัดเจนไม่สวยงามเลยนะครับ วันนี้ช่างเสือมีวิธีแก้ครับ ตามมาเลยว้า นะครับคืองี้ครับ ถ้าผนังนะครับที่เป็นผนังปูนฉาบนะครับนะครับ มันไม่เรียบนะครับ มันจะมีวัสดุตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าวัสดุฉาบบาง หรือที่ช่างเขาเรียกว่าสกิมสกิมสกิมนั่นแหละครับ มันคือวัสดุฉาบบาง มาฉาบบางๆนะครับ มาปรับผนังเนี่ยที่มันเป็นคลื่นไม่เรียบอ่ะให้มันดูสวยขึ้นเนียนขึ้น อย่างเนี้ยผนังปูนฉาบเนาะค่อนข้างจะโหฟังเสียงนะ เนี่ยรู้เลยแต่ว่ามันขรุขระมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะทำให้มันเรียบกันนะครับ แล้วทำยังไงครับวัสดุฉาบบางในท้องตลาดของเรานะครับ ก็มีด้วยกันหลายแบบแบบสำเร็จรูปเปิดถังมาปุ๊บฉาบปั๊บได้เลยกับแบบเป็นถุงซีเมนต์นะครับ ผสมน้ำนะครับ แล้วเอามาฉาบ แต่วันนี้ที่ช่างเสือเอามาลองเนี่ยเป็นตัวแบบซีเมนต์คือผสมน้ำนะครับอ่ามาดูเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผสมแล้วนะครับ ผสมแล้ว นี่นะนะครับผสมแล้วนะครับ เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นอารมณ์เหมือนครีมเลยนะครับ เนี่ยเหมือนครีมนะครับ เนี่ยเหมือนครีมเร็วๆหน่อยนะครับ นะครับ แต่ช่างเสือไม่สอนผสมนะนะครับ เพราะมันมีหลายแบรนด์ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ จะมาสอนการฉาบเลยนะครับฉาบยังไงนะครับ มือใหม่ก็อาจจะเละเทะนิดนึงนะครับ อุปกรณ์โอ้โหตัวนี้ครับ เกียงโป๊ครับ อารมณ์เหมือนกับให้เกียงขัดมันอันหนึ่งเกียงโป๊อันหนึ่งนะครับทำยังไงตักเลยครับตักเลย นะครับ ตัก นะครับ ตักมาไว้บนนี้ นะครับ ตอนแรกครับไม่ต้องเยอะมากครับแต่มันหกนะครับ นะครับ อย่างช่างเสือนี่หกเยอะเลยนะครับ อ่ะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ปั่นเขาเรียกว่าแต่งแต่งก่อนแต่งแต่งให้เป็นก้อนอย่างนี้ก่อน ดูมือนะดูมืออย่างนี้นะครับ แต่งให้เป็นก้อนอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เยอะเลย ขนาดผนังปาดขึ้น อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนเกินเก็บไว้ก่อนนะครับ ปาดขึ้น นะฮะนะครับ อ่านะครับบอกเลยว่าครั้งที่สองที่เคยทำนะครับ อาจจะไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่พอรู้คอนเซ็ปต์นะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับ คราวนี้การฉาบเราต้องฉาบกี่รอบนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าผนังเนี่ยเป็นคลื่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นคลื่นเยอะบางทีเราฉาบรอบเดียวไม่ขึ้นนะครับอาจต้องฉาบสองรอบนะครับ การฉาบสองรอบคือก็ต้องเอาไว้ให้รอบไอ้เที่ยวแรกแห้งก่อนนะนะครับต้องไปฉาบรอบที่สองนะครับ ถ้าเราทำเรียบมากเท่าไหร่นะครับเวลาขัดมันก็ง่ายหน่อยนะครับเนี่ยมันก็จะดูแบบเรียบขึ้นเลยนะครับเราลองลองลองดูกันตรงนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ฉาบนะครับ เห็นว่าโหคูขามากแต่ตรงนี้ฉาบแล้วนะครับจะเรียบขึ้นมานะครับ อันนี้อยู่ที่ฝีมือด้วยนะ ครับผมนะครับมันก็จะดูเรียบขึ้นนะครับนี่แหละแล้วก็รอให้แห้งเลยนะครับประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงนะครับมันจะเริ่มแบบเริ่มแห้งแล้วนะครับเราค่อยมาขัดแต่ว่าแห้งนี่คือแห้งแห้งขัดไม่ใช่แห้งทาถ้าแห้งทาคือก็รอข้ามวันเราค่อยมาเราค่อยมาทาเนาะนะครับประมาณนี้นะครับเป็นไงครับการฉาบบางสกิม ไม่ยากเลยนะครับขอแค่ว่าทำบ่อยๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมโอเคใครมีคำถามตรงไหนในส่วนของการทาสีการใช้ผลิตภัณฑ์สีหรือปัญหาสีต่างๆก็สอบถามช่างเสือเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวไงช่างเสือขอตัวไปฉาบต่อก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม